ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นเกมคุณยาย GRANNY เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ใครได้ดูคลิปนั้นก็เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ก็ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ ไม่ย้อนก็ไม่เป็นไรนะ ก็มารับชมกันเลยว่ามันจะสนุกมันหายังไง เอาล่ะ ก็คุณยาย GRANNY นะครับกับไม้โอ้ ไปเริ่มเล่นกันเลย จะผ่านให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็แค่ยายแก่ๆโง่ๆ Day 1ว้าวตื่นมาแล้วเริ่มแรกแล้วก็ วิ่งไป ออกประตู มาทางนี้ ฉันรู้วิธีการเล่นหมดแล้วยายโง่ เดี๋ยวนี้จะเพิ่งเอาเดี๋ยวมันจะเป็น ยายโง่ จะสู้มือโปรได้ไงเหรอ โอ้มันมีเชียอะไรเลย โง่ อยู่นี่เว้ย มาดิครับมาดีมาดีมาดีไม่ได้กลัว แม่งทำไมกล้องแม่งเป็นอย่างนี้วะเนี่ย คนยังชั่ว โอ้เชด คุณยายครับผมลงไปก่อนนะครับครั้งที่แล้วแม่ง แหกปากแล้วตัดจบอะ ไม่รู้เลยโอ้กุญแจอาวุธเดี๋ยวเพิ่งเอาแล้วกัน มาเปิดหาสมบัติสมบัติก่อนแล้วกันเอาก่อนดีกว่าแม่งฆ่า คุณยายได้เลยนะเว้ย ไป ไอ้ยายโง่คิดว่าแกเก่งนะคะไอ้โง่ มันก็แค่ยายแก่ๆโง่ๆครับ ครั้งนี้ผมผ่านแน่นอนนะครับ ผมบอกไว้เลยอะ มาถึงราคาคุณยายละ คุณยาย มานี่ มันตอนไหนคุณยายมันจะมาวะเนี่ยฮะ จะคลิปไปอีก ทิ้งปืนให้มันดูแล้วกัน ให้เด็กมันดูอะครับ ไอสัตว์เอ้ย เย้มึงเก็บปืนสิ ไม่ตอนไหนไม่จะมาวะเนี่ย มาแล้ว แม่งตายไปแล้ว โบกว่ะ ออกไปใหญ่โง่ออกไป โอ้โหแม่งดิ้น ค่อยๆย่องแบบมีสเต็ปและระเบียบ ว่าแม่งทำไมมายากจังวะ แม่งทะลุกล่องแม่งไม่มีเงินทะลุนี่โอ้กับดัก นี่ไงผมชนะแน่นอนอะ 100% อะปิ้ว ว้าว ว้าวไขควง ไอเชียบเชียบเชียบ นี่ตรงนี้มีที่เปิดอยู่ เปิดแม่ง เปิดแม่งทิ้ง อู้กุญแจ กุญแจใส่อะไรวะ มันชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ ไอ้คุณยายไอ้โง่ ไอ้สองเอ้ยออกไปสิ ไม่ต้องทำเวลาวะเนี่ย ชาร์ เปิดประตูออกมาซื้อความโอ้อาหารนกว้าว อาหารนกนั่นเป็นอาหารนกที่อร่อยเราจะไม่โง่เดินมาทางนี้ครับเพราะคุณยายแม่งฉลาดชิบหายเลย ลืมไปเราต้องไปเอาอาหารนก ถ้าอยู่เฉยๆแม่งคุณยายมาเนี่ยโอ้โหแม่ง หมันไส้ครับ เอาล่ะถึงเวลาลงท่อฟิว นี่หลูเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหกุญแจโอ้อะไรวะนั่นน่ะ ไม่มีทางลงแบบนี้ด้วยเหรอวันนี้ ออกไปอีกาน้อย เอามาเอามา อีสองเอ้ย คุณยายไอ้โง่ ไอ้โง่มันมาแล้ว ก็มาดีมาดีใครกลัวครับใครกลัวครับ ล่อแม่งมาทางนี้เลยแล้วกัน เปิดตรงนี้ชนแล้วอึ๊บ ตัดแม่ง ตอนไหนไม่จำมาโอ้นี่ไงอีแก I see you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  ไปหลับอีกรอบไหมล่ะคุณยาย หลับอีกรอบไหมครับเดี๋ยวผมพาหลับนะ เดี๋ยวผมพาหลับนะครับหลับให้สบาย นอนแบบ ยายอันแสนสวยงามโอ้น่ารักมากเลยครับคุณยายยิงแม่ง อู้ทิ้งแม่ง โอ้อีก2 นาทีเจอกันเหรอคุณโอ้ thank you คุณยาย โอ้อย่างวันนี้โอ้ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ มันจะมีของดีๆสักอย่างปะเนี่ย โอ้สีแดง ปืนอะไรก็ไม่รู้ไปเปิดอันนี้ก่อนดีกว่า ไอชีวิตใส่แม่ง ไหนและที่ใด อู้ เอามานะครับผม ปาลงไปไปหาอีกาอีกาคู่ใจเราจะไปเอา อันที่มันล็อกอยู่นั่นแหละอุณหภูมิ 32 ฟาเรนไฮต์ แรงลม 0 อุณหภูมิ พูดไปแล้ว ช่างแม่งอะไรก็ช่าง ปิ้ว แม่งเก่งนะเนี่ยเราเนี่ย โอ้โห มีอะไรไหม โอ้โห แม่งมีของกากๆอะไรวะเนี่ย เอ้า อย่างวะ เอานี่ไปแช่แข็งคุณยายแล้วกัน มีไหมไหมครับ ไม่มี มีอะไรไหมครับ มีอะไรไหม อู้ มีอันนี้ ว้าว ทิ้งนี้ไปก่อนแล้วกัน คุณยายคงจะไม่มาตอนนี้หรอกนะ หวังว่า คุณยายคงจะไม่มาตอนนี้ ก็ถ้ามา ไม่กี่นาทีแล้ว โอ้โห 11 นาทีแล้ว ว้าว เร็วจังวะ อย่างนี้มอเตอร์เครื่องดูดฝุ่นแล้วก้อนคือ อะไรที่ปรากฏ โอ้เชดมาตาฟาก แม่งเอาแต่ save key save key อะไรก็ไม่รู้ ทิ้งไป ได้ยินเสียงก็ช่างแม่งเถอะคุณยาย ไอ้ยายไอ้โง่ มันคิดอะไรวะเนี่ย มา โอเคเรียกคุณยาย คุณยายมาหาผมหน่อยครับ ผมคิดถึง คิดถึงคุณยายมากเลยครับผม คุณยายช่วยมาหาผมได้หรือเปล่า โอเคครับคุณยาย ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาหาผม ผมคิดถึงคุณยายมากเลย อย่าบอกนะอยู่เฉยๆคุณยายแม่งโผล่ขึ้นมานะ อย่านะ อย่านะ ไม่มีอะไรไหมเนี่ย มีอะไรไหม โอ้เชิดไม่มี เราควรที่จะแอบในรถ โอ้โหคุณยายมาแล้วครับ คุณยายสุดหล่อเท่โอ้ว้าว เก่งมากเลยครับคุณยายหน่อยได้ไหมครับ ผมอยู่นี่ครับ คุณยายครับได้ยินเสียงผมไหมครับ ไอ้ช่องครับ ไม่ได้ยินเสียงหรอกครับ ผมอยู่นี่ครับ ได้ยินเสียงผมปะครับ ผมอยู่นี่ โอ้โห แม่ง วางกับดักซะตรงนี้ด้วย โอ้โห แม่งฉลาดจัดอะ คือตรงนี้ยังไม่เคยเปิดเลยนี่หว่ามันมีอะไร อู้ มีกุญแจรถ ช่างหัวแม่งเลย ไม่สนใจ เรียกคุณยายมานี่ก่อนดีกว่า โอเคนะครับคุณยาย อ้อ แล้วกูโยนไปไหนวะเนี่ย คุณยายครับ ผมคิดถึงคุณยายมากเลยครับ มาหาผมหน่อยได้ไหมครับ คุณยายครับ มาหาผมหน่อยครับ โอ้ นั่นไงคุณยาย ผมคิดถึงคุณยายมากเลยครับ โอ้ คุณยายเป็นอะไรครับ โอ้ โอ้ thank you มากเลยครับ โอ้ โอ้ ออกไปครับคุณยายผม ไอ้คุณยายไอ้โง่ ไม่อย่าให้ใช้อารมณ์นะคุณยาย ผมยิ่งโมโหอยู่ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ กดไลค์ครับ กดไลค์ครับถ้าคุณยังไม่กดก็กดไลค์นะครับเพราะว่าคลิปผมจะได้สู่สาธารณะได้มากขึ้นนะครับคนจะได้ ว้าวเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว เรามีค้อนแล้ว ว้าว ไซพีล่ะ อึ๊บ อึ๊บ นี่แหละ สิ่งที่ฉลาดเฉลียวฉลาด ไอ้ โอ้ยนอ ไม่อะไรนักหนาวะเนี่ย ผมจำได้ว่าคุณยายแม่งกลัวความสูงนะครับผมก็จะเอานี่มา แทนคุณยายแม่งเลยแล้วก็ ค่อยๆยกนะครับ นี่ครับผมเก่งไหมครับ อู้มีอันนี้ด้วยเว้ย ทุบแม่ง เอามา มา ปิ้ว ลงไป คืองงมากตกซะด้วย โหยายคุณยายครับผมขอโทษครับผมขอโทษผมขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับผมขอโทษครับ อย่าทำอีหยังผมเลยผมแค่เป็นเด็กนะครับผมเป็นเด็กผมอายุ12 ปีเอง โหแม่งคุณยายแม่งไม่เห็นซะด้วย ยายครับผมอยู่นี่ไหม โอ้แม่งคุณยายแม่งตาเซ่อเว้ย มาตรงนี้ก่อนนะมั้ง ไอชืบ ไอชีวบ คุณยายครับได้ยินเสียงผมไหมโอ้ยคุณยายไม่โง่จัดจัด เดี๋ยวครับคุณยายเห็นผมเว้ย ว่าไงครับคุณยาย คุณยายเข้ามาได้ไหมครับ วิ่งหนีครับ รอเชี่ยอะไรล่ะวิ่งหนีซิ คุณยายมันก็แดกอยู่นั่นแหละไม่เห็นกล่องเชี่ยแล้วว่าตัวเองเต็ม เฮ้ย อ่ะฮ่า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  แม่ง19แล้วโอ้โหแม่งไวมาก ติดไหมทำไม ไม่ติดไม่ได้ อู้ข้างล่างเป็นอะไรเหรอครับ อู้แตงโม ว้าว แตงโม เดี๋ยวแคปชั่นไว้ด้วยนะเอ้ยไม่ใช่แคปภาพ เดี๋ยวว้าว ว้าว โอเคนะ โอเค เอาแตงโมมา เอาแตงโมมาสับให้ละเอียด แล้วมันจะมีอหย่างหรือ โอ้มีนี่ด้วย ผมจะรีบไปเปิดประตูคุณยายอยู่ไหนวะเนี่ย เรียกคุณยายกันแป๊บ อยู่นี่กับคุณยาย แม่งคุณยายแม่งได้ยินไหมวะเนี่ย แม่ง20 นาทีแล้วก็ยังออกไม่ได้ โอ้โหโอ้โหยายกูตกใจ แม่งไม่ได้ยินเสียง ประตูเลย เฮ้ย ออกไปได้แล้ว save key save key โอ้โหผมออกไปได้เลยครับ ว้าว ผมออกไปได้แล้วครับ โอ้โห ไอ้คุณยายไอ้โง่ ไอ้โง่ ดูครับ เอาล่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ชอบมากๆกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ